สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้กลับมาบ้านครับ นี่ สวนวันนี้ก็เขียวชอุ่มดีนะครับ แล้วก็ฤดูมะม่วงหมดไปแล้วนะครับ มะนาวครับ ก็สางบ้างมีตายบ้างนะครับ เพราะว่าอายุเกือบๆจะเข้าปีที่ 10 แล้วนะครับ 8 ปีละ มะพร้าวครับ มะพร้าวครับ ที่ตัวนี้ให้ผลผลิตตลอดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มะพร้าวนู่นครับ นู่น แต่ก็มีบางต้นนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ เพราะว่าแต่มันเป็นมะพร้าวทั้งมะพร้าวกะทินะครับ นี่มะพร้าวผ่าแกงนะครับ กับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อันนี้จะเป็นมะพร้าวสำหรับขูดกะทิครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้าลูกนะครับ ส่วนลูกเล็กๆก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้างอะไร นี่ลูกละ 10 บาทถึง 20 บาทนะครับ มะพร้าวกะทินี่นะครับ มะพร้าวขูดทำกะทินะครับ สำหรับใช้ในการทำคั้นกะทิหรือว่าแกงนะครับ มีประมาณสัก 10 ต้นนี่แหละครับ ดกทุกต้นนะครับ นี่ครับ นี่ลูกละ 10 บาทถึง 20 บาทเลยครับ ตอนนี้ราคาดีมาก ที่บ้านนี่ตามานั่งขายอยู่สวนเลยครับ บางทีนี่ มีคนมาเอาถึงสวนเลย ช่วงนี้มะพร้าวครับ มันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แล้วก็หายาก ก็พามาดู นี่ล่าสุดเพิ่งจ้างคนตัดหญ้าไปครับ แต่ที่สวนนี่ก็เป็นแบบไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ใช้วิธีการแรงงานตัด นี่ครับ หนึ่งลูก สอง สาม นี่ครับ กอกก็แก่นี่นะครับ ร่วงรอเลย นี่ หลายลูกอยู่ครับ รุ่นนี้ น่าจะได้ทุนคืนแล้วครับ ได้ค่าต้นพันธุ์คืนแล้ว แล้วก็ถ้าให้ดีก็เอามาขยายได้นะครับ เนี่ยครับ มะพร้าวเนี่ย สามารถที่จะฟันตรงหัวเขาแล้วก็รดน้ำ เดี๋ยวเขาก็งอก ปลูกได้ ขยายได้ มะพร้าวผมเคยแนะนำแล้วนะครับ ว่ามันเป็นพืชอะไรที่สามารถที่จะเลี้ยงได้ เลี้ยงเราได้เหมือนกันนะครับ คือลูกละ 10 บาทน่ะ อาทิตย์หนึ่งเก็บสัก 100 ลูกนะครับ ก็อยู่ได้แล้วนะครับ เงิน 1,000 เนี่ย สำหรับคนที่อยู่แบบไม่ใช่ฟุ่มเฟือยนะครับ แล้วมะพร้าวเป็นอะไรที่ปลูกแล้วถ้าเราดูแลดีนะครับ ไม่ให้ด้วงมากินยอดนะ อะไรนี่ก็ยาวครับ นี่ ชมพู่ครับ อันนี้ละมุดนะครับ แล้วก็นี่ครับที่สวนไม่ได้โชว์ นี่ ต้นจันทร์ครับ ต้นจันทร์จันทร์ที่ ชั่วรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้จะหายากแล้วนะครับเป็นต้นไม้ที่หายากแล้วไม่มีตามป่าตาม บ้านคนบ้านเรือนคนที่เคยปลูกไว้ก็ไม่ค่อยปลูกแล้วนะครับ ดีนะครับ พ่อซื้อมาปลูกไว้หน้ากระท่อม เข้าปีที่4แล้วนะครับ ตอนนั้นก็มา ต้นก็ประมาณสัก เนี่ยครับสูงเท่าต้น มะยมเนี่ยความสูง ประมาณนี้แหละ นะฮะ นี่เข้าปีที่4แล้ว เขาก็ค่อยๆโตตามวัยเขาเป็นต้นไม้ที่โตยากเหมือนกันนะครับต้นจันทร์ นี่ตอนนี้ที่ผมจะ ถ่ายให้ดูคือเขาติดลูกครับปีนี้ปีแรกเลย เข้าปีที่4นี่เขาติดลูกแล้วมีประมาณสัก50ลูกครับ ช่วงผมมาเดือนที่ผ่านมานะครับที่ได้ถ่ายคลิปไปนะ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดูก็เพลินๆ แต่ตอนนั้นเริ่มสุกแล้วนะครับ ลูกเขาก็จะดกครับอยู่ทางด้านบนเนี่ยเยอะครับที่ผมถ่ายตอนนั้น แล้วก็เริ่มสุกแล้วแต่คราวนั้นเริ่มสุกห่างๆอันนี้รู้สึกจะสุกเยอะเพราะใกล้จะเทครัว ลองไป กด search ดูนะครับต้นจันทร์ จันหอมอินจันนะครับผมไปศึกษาดูแล้วว่ามันเป็นต้นเดียวกัน นะครับแต่ที่สวนเนี่ยออกลูกครั้งแรกครับรอบนี้ เป็นต้นจันนะครับไม่ใช่อินออกลูกครั้งแรกเนี่ยเป็นจันไม่ใช่อินอินเนี่ยลูกจะใหญ่กลมๆนะครับ ลองไปหาข้อมูลดูได้ เขาบอกว่าถ้า ปีไหนที่เขาเป็นอินเขาก็จะเป็นอินทั้งต้นเลยครับผมก็เลยอ๋อเข้าใจตอนแรกผมมองว่าคิดว่าเป็นคนละพันธุ์กัน คนละแต่มันเป็นเหมือนแต่ปีนี้ที่สวนเนี่ยมันเป็นจันครับ ลูกเป็นแบนจันคือลูกเขาจะเป็นแบนนะครับ ส่วนอินเนี่ยลูกจะกลมๆลูกใหญ่กว่าจันเยอะ นี่ครับ ปีนี้50ลูก ช่วงที่ผมมา เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันมีลูกหนึ่งที่ผมได้สุกไปพอดี เป็นลูกที่ใหญ่ที่สุดเลยครับใหญ่ที่สุดในต้นนี้ก็ว่าได้นะใน50ลูกเนี่ย ผมคิดอย่างนั้นเลยครับว่ามันใหญ่มาก แล้วก็มีลูกเดียวที่สายตาเห็นวันนั้นเห็นนวลๆนี่ครับนี่สุขาต้นครับ นี่สุขาต้น กะว่ากลับมารอบนี้กลัวจะไม่ได้เจอนะครับกลัวว่าจะหมดก่อน ไม่ได้ถามตากับยายด้วยว่า ลูกจันทร์สุกหมดหรือยังเทขัวหรือยัง กล่าวว่ามันลุ้นเอา ถ้าถามแกแกก็จะเป็นพะวงแกก็จะ ห่วงครับกลัวไม่กลัวเราไม่ได้มาดู นี่ครับสุกคาต้นหลายลูกเลยครับในสายตาผมเห็นเนี่ย สุกคาต้นประมาณ 3-4 ลูกรอบนี้ แล้วก็นี่ครับ เช้านี้แสดงว่าตามาสวนแล้วแหละแต่ เขาอาจจะยังไม่ร่วงนี่ ปัญหาที่สวนครับ <laughs> นี่ครับ โดนกระรอก แล้วก็นกครับนี่สุกคาต้น หน้าตาแล้วจะไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้เก็บไป โดนกระรอกครับ นี่ลูกเล็กนะครับนี่ ลูกไซส์เนี้ย เกือบทั้งต้นนะครับมีไซส์เนี้ยเกือบทั้งต้นแต่วันนั้นน่ะผมเอาไปอ่ะ มันเป็นลูกโตมาก คือลูกสุกเขานะครับจะมีรสหอม ทานได้นะครับลอง ถ้าใครไปหาข้อมูลเนี่ยจะรู้ ทานได้ต้นนี้ตาแลกมานะครับ ตาขอแลกเข้ามา เอาพระ ยอดธงไปแลกมา <laughs> ราคาก็น่าจะ 2,000 กว่าบาทนะครับต้นเนี้ยแต่ตอนนี้ต้นเท่า นี่ครับโห เส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะ ประมาณสัก10 เซนได้แล้วครับดูมือผมกำไม่รอบละ 3-4 ปีครับติดเลย นี่ครับ ทานได้นะครับมันหวานนะครับหวานฝาดนิดนึงเอามาทำเป็นขนมหวานก็ได้นะครับเอามา นี่แหละครับ ปอกเปลือกแล้วก็ หั่นคั้นกะทิมะพร้าวนะครับเนี่ย คั้นกะทิมะพร้าว แล้วก็ น้ำตาลทำเป็นเหมือนน้ำตาลเชื่อมนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป เป็น ยาตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ รสชาติกลิ่นเขาจะหอมครับผมจะเป็นคนที่ชอบมากแต่ถ้าคนไม่ชอบอย่าง หมอยูนี่ไม่ชอบนะครับเหม็นเขาบอกเหม็นแต่ผมนี่ชอบ ชอบมากเลยผมจะชอบนะครับหอมสดชื่นกลุ่มอันนี้ <laughs> เปิดว่าลูกดีไม่ได้เก็บนะครับลูกที่สุกอยู่บนต้นผมยังไม่ได้เก็บมาเจอลูกร่วงก่อน ก็เลยเอาลูกร่วงให้ดู ก็จะลักษณะคล้ายๆนี้แหละครับ นะเดี๋ยววางไว้ก่อนนี้ หอมมากนะครับกลิ่นเนี่ยมาจะได้กลิ่นเลยครับว่ามันมีลูกสุกอยู่บนต้น เพราะว่ากลิ่นเขาจะออกเลยแรงนี่ครับลูกที่สวย หนึ่งลูก เดี๋ยวดูก่อน มีกี่ลูกเพราะว่าอยู่บนครับ อยู่บนเยอะ เนี่ยอยู่ทางเนี้ยเยอะ ตอนแรกตาบอกว่าประมาณสัก20ลูกแต่ผมมารอบที่ผ่านมาผมนับได้ไม่ต่ำกว่า50อะครับ นี่ครับ นี่ยังนะครับ นี่อีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเทครัวแล้วครับดูท่าแล้ว น่าจะสุกหมด นี่ครับ นี่ครับพวงนี้3ลูกเลย แล้วก็บนไปอีกโอ้โห เหลืออยู่ประมาณ เกือบ20ลูกเหมือนกันนะ นี่ครับไซส์เขานี่ เนี่ยครับลูกที่ผมเอาไปเมื่อสัปดาห์ก่อนอ่ะไอ้เมื่อเดือน ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยแหละลูกใหญ่ที่สุดแล้ว ใหญ่ที่สุดของต้นนะครับ นี่ มีหลงลูกเดียวที่โตที่สุด ที่เหลือก็ไซส์เดียวกันหมดเลย นี่ครับ ก็ดีใจนะครับเพราะว่าสมัยเด็กๆนี่ผมชอบมากเลยนะครับต้นจันทร์ต้นอินเนี่ยผมชอบความหอมของเขา เล่าให้ฟังว่ามันมี บ้านทวดผมนะครับมีต้นอยู่ผมเกิดมาก็เจอเลย ต้นเขาอ่ะหนูครับอีกลูกหนึ่งสุกนี่ เห็น4ลูกครับ3ลูกสุก3ลูก เดี๋ยวสอย ทวดบ้านทวดผมมีนะครับแล้วทีนี้ พอแต่มันไม่ติดลูกเลยครับถามแม่ พอผมโตขึ้นแม่ก็บอกว่ามันก็ไม่เห็นเคยติดลูกสักครั้งตั้งแต่แม่ โตมาจนมีลูกมีผมอะครับ ไม่รู้มันเป็นตัวผู้หรือเปล่าเราไม่รู้ว่ามันมีตัวผู้ตัวเมียไหม แต่ที่รู้ๆ อินกับจันมันคือต้นเดียวกันนั่นแหละ แต่ปีไหนที่มันเป็นจันมันก็จะเป็นจันทั้งต้น ปีไหนที่มันเป็นอินมันก็จะเป็นอินทั้งต้นครับนี่อีก2ลูก อันนี้อีก สุกอยู่3ลูก เดี๋ยวมาสอยครับนี่ เก็บมาฝากครับต้นจัน เป็นต้นไม้โบราณนะครับ ปลูกติดบ้านไว้นะครับอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน ได้ดูครับเพราะว่าหาไม่มีแล้วนู่นอีกลูกหนึ่งโอ้โหนู่น โอ้บนยอดนู่น3ลูกเลย เหลืองๆแล้ว กลิ่นเขาจะหอมเอาวางไว้บนหัวเตียงนะครับ ไว้บนหัวเตียงนอนนี่ เอามาดมนี่หอมชื่นใจ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็ว่าเหม็นนะครับ โอเคอย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยครับ วันนี้ก็มาสวนเช่นเดิมครับวันหยุด ก็มาสวนแล้วก็พามารู้จักกับ ต้นจันทร์เด็กสมัยใหม่เด็กรุ่นใหม่ไม่น่าจะรู้จักแล้ว นี่นะครับ ก็ลงไว้นะครับเพื่อเด็กรุ่นใหม่นะครับ นี่ โอเค อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดี และขอบคุณครับ